ค่ะสวัสดีตอนเช้าๆนะคะ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่แอฟนะคะขอบคุณนะคะยาสวยๆนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากเลยครับ
ที่เมตตานะคะ ครอบครัวของคุณยายน้ำผึ้งขอให้คุณแม่นะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับครับ
มีแต่สุขภาพแข็งแรงนะคะหญ้าสวยๆนะคะ
พอเลยนะครับ
จากคุณแม่แอฟนะคะ ที่ท่านเมตตาซื้อแปลงหญ้านะคะ แจกพี่น้องชาวช้างตกงานนะคะ ขอบคุณช่องพลายเสาห้านะคะ ที่เมตตาเป็นสะพานบุญนะคะ ให้กับครอบครัวของคุณยายน้ำผึ้งห้าเชือกนะคะ ก็ขอให้คุณแม่แอฟนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คุณแม่จ๋าขอบคุณนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ครอบครัวห้าเชือกนะคะ จากช่องพลายเสาห้านะคะ ที่เมตตาเป็นสะพานบุญนะคะ ให้กับครอบครัวของคุณยายน้ำผึ้งห้าเชือกนะคะ ก็จะเป็นครอบครัวห้าเชือกนะคะ ขอบคุณย่าสวยๆนะคะ จากคุณแม่แอฟนะคะ ก็สาธุบุญกับคุณแม่แอฟนะคะ ก็ขอให้คุณแม่ท่านนะคะ
ขอบคุณครับ
มีแต่สุขภาพแข็งแรงนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ คุณแม่จ๋าขอบคุณนะคะ ขอบคุณช่องพลายเสาห้านะคะ ที่เมตตานะคะ ครอบครัวของคุณยายน้ำผึ้งนะคะ ก็เป็นครอบครัวห้าเชือกนะคะ ยาสวยๆนะคะ จาก คุณแม่แอฟนะคะ คุณแม่แอฟท่านก็ เมตตานะคะ ซื้อยานะคะ เป็นแปลงนะคะ แบ่งชาวช้างตกงานนะคะ
เรา
คุณยายน้ำผึ้งนะคะ
เอาไปกันพวก
ไปตั้งแต่7 โมงเช้านะคะวันนี้ไปรอ เสาห้านะคะ มาถึงก็ เกือบ7 โมงกว่านะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ท่านมาก ๆ เลยนะคะ ยาสวยๆนะคะ ยาสวย
อยากไปสูงเยอะ
กราบขอบพระคุณคุณแม่แอฟอีกครั้งนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ยาสวยๆนะคะ ให้กับครอบครัวของคุณยายน้ำผึ้งนะคะ ขอให้คุณแม่ท่านนะคะ มีแต่สุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอขอบคุณช่องพลายเสาห้าด้วยนะคะ ที่ เมตตาเป็นสะพานบุญให้พี่น้องชาวช้างตกงานหลายๆช่องนะคะ วันนี้ 18 ช่องนะคะ ก็สาธุบุญกับคุณแม่แอฟนะคะ ขอบพระคุณช่องพลายเสาห้าด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เมตตานะคะ ครอบครัวของคุณยายน้ำผึ้งห้าเชือกนะคะ ขอให้คุณแม่ท่านนะคะ ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ